Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News สุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน ฟ้องณวิบูลย์ นักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล ฝ่าฝืนพรก.ฉุกเฉิน เหตุร่วมม็อบ 19 ตุลา 64 กับแรงงานจากสหภาพแรงงานไทรอัมพ์เรียกร้องค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างที่ถูกลอยแพ 1,388 คน 7 กรกฎาคม 2565 เพจ Facebook มหิดล University Student Council สภานักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล โพสต์ข้อความรายงานว่า ณวิบูลย์ ชมพู่ นักศึกษาวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล ถูกฟ้องฝ่าฝืนพรก.ฉุกเฉิน โดยผู้ฟ้องร้องเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานสุชาติชมกลิ่น เนื่องจากเข้าร่วมการชุมนุมในบริเวณพื้นที่ของกระทรวงแรงงาน และขึ้นปราศัยบนเวทีประมาณ 5 นาทีณวิบูลย์อายุ 22 ปี เป็นนักศึกษาปี 4 ของคณะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อินเตอร์ มหาวิทยาลัยมหิดล สาเหตุที่ถูกฟ้องในครั้งนี้มาจากการร่วมชุมนุมในม็อบ 19 ตุลา 64 กับแรงงานจากสหภาพแรงงานไทรอัมพ์ที่หน้าทำเนียบรัฐบาล เพื่อเรียกร้องให้สุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน ลงมาแก้เจรจาปัญหานายจ้างลอยแพลูกจ้างบริษัท Billion Alliance ไทย Global จำกัด เดิมชื่อโรงงานไทรอัมพ์กว่า 1,388 คน โดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้า พร้อมทวงค่าชดเชยที่แรงงานควรได้รับจากการเลิกจ้าง ณวิบูลย์ระบุว่าในการปราศัยมีการพาดพิงถึงตัวกระทรวงแรงงาน โดยมิได้ระบุชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งลงไป โดยคดีนี้ถือเป็นคดีแรกของตนที่ถูกฟ้องในข้อหาฝ่าฝืนพรก.ฉุกเฉิน นอกจากณวิบูลย์แล้วยังมีบุคคลอื่นที่ถูกหมายเรียกร่วมกันฝ่าฝืนพรก.ฉุกเฉินในครั้งนี้อีกด้วย เบื้องต้นวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 มีสสจากพรรคก้าวไกลมาประกันตัวให้ณวิบูลย์ต่อศาลแขวงดุสิตพร้อมเป็นผู้ปกครองให้เจ้าตัวระหว่างถูกดำเนินคดี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ